เต่ามังกรทั้งหมดที่เราจะวางเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย เราสามารถที่จะกระตุ้นให้ทำให้รวยมากยิ่งขึ้นได้ด้วยการวางพรมแดง นะฮะคือเอาเต่าเนี่ยตั้งไว้บนพรมแดงอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้น
อืม
ซึ่งขนาดของพรมแดงเนี่ยก็คือให้ใหญ่กว่าตัวเต่า
สักหน่อย
เต่ามังกรเล็กน้อย
อืม
แล้วก็ยังมีวิธีการกระตุ้นเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มเป็นเท่าๆขึ้นไปอีก นะนอกจากการใช้พรมแดงครับก็คือบนหลังเต่า บนหลังเต่าอ่าหลังเต่ามังกรเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะกระดองแบบกระดองเต่านี่แหละครับ
อืม
นะวิธีการที่จะเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้โดยการนำเอาเหรียญจีน
อืม
นะเริ่มต้นนะสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นที่หนึ่งเหรียญ ครับไปจนกระทั่งถึงเก้าเหรียญที่เป็นสูงสุด
อืม
ติดเอาไว้บนหลังเต่า แต่เหรียญที่เหรียญที่จะใช้ติดบนหลังเต่านี่ต้องเป็นเหรียญจีน
อืม
แล้วก็จะต้องหงายด้านอักษรสี่ตัว
อืม
มันจะมีด้านที่มีลวดลายสอง สอง สองตัวนะครับกับอักษรจีนสี่ตัว
อืม อืม
ต้องหงายด้านที่เป็นอักษรจีนสี่ตัวนี้ขึ้นเสมอซึ่งเราเรียกด้านนี้ว่าด้านหยาง
อืม
ส่วนด้านที่เป็นลวดลายสองตัวนั้นเราเรียกว่าด้านหยิน
อืม
นะฮะด้านหยางเนี่ยเป็นด้านที่ต้องการให้เกิดความสำเร็จ
อืม
โดยเฉพาะความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งร่ำรวยส่วนด้านหยินนี่เป็นด้านที่จะจะทำให้เกิดความชะงักงันเพราะนั้นอย่าติดกลับกัน
อืม